กลับมาที่ข่าวมีคมนะครับ ก่อนจะไปกันที่บทความเปลวสีเงินคนปลายซอยไปอุ่นเครื่องด้วยการ์ตูนการเมืองเช้านี้
มาดูกูว่าแล้วบัญชาคามินกันก่อนเลยนะคะภาพภาพนี้ค่ะเป็นภาพของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่นะคะข้างหลังภาพเนี่ยจะเป็นคล้ายๆศาลาวัดศาลาโบสถ์อยู่ข้างหลังภาพซ้ายนะคะมืดๆนะคะชายคนนี้ตัดผม skinhead ใส่แว่นยืนอยู่หน้าวัดนะคะจะเห็นค่ะว่ามีราวตากผ้าแขวนผ้าตากจีวรไว้อยู่นะคะในขณะที่ตรงที่ตากเนี่ยท้องฟ้ามืดหมดเลยแต่ตรงนี้นะคะมีแสงสว่างวูบมาตรงจุดนี้เลยนะคะชายคนนี้ยืนอยู่ถอดทุกอย่างหมดเลยค่ะเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวแหละแล้วก็พูดขึ้นมาว่าอ้าวแสงเรามาจากผ้าเหลืองหรอกหรือกูว่าแล้วบัญชาคามินถอดแล้วอาจจะรู้ความจริงนะคะภาพนี้ค่ะอีกภาพ
อืม ครับ คือการ์ตูนนี้แหลมคมมากนะฮะ
ค่ะ
การ์ตูนนี้แหลมคมมากว่าแสงที่มาเนี่ยมาจากไหน
นี่
เออลองดูเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ได้รู้
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
อืม
มาอีกภาพหนึ่งค่ะแนวหน้าการ์ตูนพจน์นะคะเป็นภาพของคลื่นยักษ์ที่กำลังเคลื่อนมานะคะกำลังซัดมาชายฝั่งค่ะลูกเด็กเล็กแดงอยู่ชายฝั่งอยู่ริมทะเลกำลังเล่นน้ำยืนมองกำลังตากแดดหน้าคนตากแดดจะเห็นว่าเป็นศีรษะเนี่ยเป็นหัวลูกโลกเปิดประเทศทั่วโลกถึงกับหันหน้าไปดูกำลังพังงะเลยค่ะเพราะว่าคลื่นยักษ์กำลังซัดมาพร้อมกับไวรัสที่บุกมาพร้อมกันไวรัสพันธุ์ใหม่โอไมครอนนะคะโอ้ my god ตดยังไม่ทันหายเหม็นต้องเพ่นกันอีกแล้วแนวหน้าการ์ตูนโพสต์ค่ะภาพนี้นะคะ
คือจะเห็นภาพคนที่นอนอาบแดดอยู่นะฮะเปิดประเทศทั่วโลกนะเพิ่งจะเปิดอ่ะกำลังชิลอยู่เลย
เพิ่งจะเปิดเลย
ปรากฏว่าคลื่นยักษ์อีกลูกหนึ่งกำลังจะมาเป็นพันธุ์ใหม่โอไมครอนนะฮะแต่ว่าล่าสุด กำลังรอผลการยืนยันว่าโอไมครอนเนี่ยอาการเนี่ยมันรุนแรงจริงหรือเปล่านะเพราะว่ามันอาจจะติดง่าย แต่ว่าอาการไม่หนักอาจจะเป็นไปได้เพราะในยุโรปเนี่ยยังไม่มีคนอาการหนักเลย นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูผลยืนยันแต่แน่นอนนะต้องป้องกันไว้ก่อนเพราะว่ามันแพร่ระบาดเร็วมากและกำลังจะกลายเป็นสายพันธุ์หลักในอีกไม่นานเพราะว่ามันแพร่เร็วมากนะฮะแล้วก็วัคซีนเนี่ยยังสามารถรองรับได้อยู่จนถึงวันนี้นะฮะ ยังสามารถรองรับได้คือวัคซีนแบบที่เราใช้กันอยู่เพราะฉะนั้นรีบฉีดวัคซีนนะฮะ วันนี้เปลวสีเงินคนปลายซอยก็เขียนเรื่องเกี่ยวเนื่องกันนี่แหละครับเรื่องของการเปิดประเทศเปิดเศรษฐกิจ เมื่อเจอวิกฤตโควิดที่ผ่านมาทุกคนเจ็บปวด ทุกคนได้รับผลกระทบชีวิตต้องเดินต่อ ผับบาร์ใช่ว่าแหล่งชั่วนี่คือชื่อบทความเปลวสีเงินวันนี้นะฮะเพราะว่าสถานบริการบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะตอนนี้ ยังไม่สามารถเปิดได้ เพราะว่ากริ่งเกรง พฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงการแพร่ระบาด ในสถานบันเทิงบริการเหล่านี้เพราะมันต้องเปิดหน้ากากกินเหล้าอะไรพวกนี้ก็เลยยังไม่ได้เปิดช่วงนี้นะแต่ทีนี้ทำไมคุณเปลวเขียนเรื่องนี้ ผับบาร์ใช่ว่าแหล่งชั่วเป็นอีกมุมหนึ่งฮะ คุณเปลวดีบอกว่า ไม่ได้คุยเรื่องโควิดสนานจนออกลูกออกหลานเป็นตระกูลโอไมครอนล่าสุด อ่าหรือถ้าเป็นอาจารย์หมอยงเนี่ยจะเรียกว่าโอมิครอนนะฮะงั้นผมเรียกตามคุณหมอยงโอมิครอน ฉะนั้นวันนี้คุยกันซะหน่อย แต่ขอถามก่อนจริงๆแล้วชื่อเจ้าอ่านว่าอะไร เห็นบางคนอ่านโอไมครอนบางคนอ่านโอมิครอนนะ อ่านโอมิครอนบ้างอ่านออมมิครอนก็มีนะตะแคงหูฟัง ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี ว่าเขาอ่านแบบไหน ก็ยังไม่ได้เลิกจะไปฟังสักทีช่วยบอกให้ผมรู้ด้วย จะขอบคุณมากเดี๋ยวนี้ศัพท์แสงทางวิทยาการเกิดใหม่ เกิดเป็นรายเดือนชักห่วงราชบัณฑิตนะจะตาม บัญญัติศัพท์ไล่ตามเป็นรายเดือนเนี่ยมันเหนื่อยเอาการนะ เมตาเวิร์สก่อนหน้านี้นะก็ต้องบัญญัติคำใหม่ นะ คณะกรรมการจัดทำพจนานุกรม ศัพท์นิเทศศาสตร์ร่วมสมัยราชบัณฑิตยสภา ในการประชุมสองธันวาคมหกสี่อาจารย์วรุษครุจิตได้โพสต์เรื่องนี้ ว่ามีการบัญญัติศัพท์ว่า Metaverse เนี่ย นะที่ประชุมคณะกรรมการจัดทำพจนานุกรมศัพท์นิเทศศาสตร์ร่วมสมัยราชบัณฑิตยสภา มีคำบัญญัติศัพท์ว่า จักรวาลนฤมิต
ค่ะ
นะเมตาเวิร์สนะ
จักรวาลนฤมิต
จักรวาลนฤมิต คือคือคำนี่สวยนะ แต่ว่าไม่รู้จะมีใครใช้ตามหรือเปล่า
จำยากไปอีกค่ะ
นะ หรือเขียนทับศัพท์ว่าเมตาเวิร์สนะนี่นะก็เหมือนกับกระด้างพันละบุญพันสมัยก่อนนะผมว่านะใช่ไหม อันนี้จักรวาลนฤมิตนี่เมตาเวิร์สเนี่ย
ค่ะ
จักรวาลนฤมิต คือคำเนี่ยมันก็สื่อนะมันก็นึกเห็นภาพอะโลกเสมือนไง โลกเสมือนนะแต่ว่าคำก็
จักรวาลนฤมิต
จักรวาลนฤมิตนะ แต่ว่าผมว่านะคนน่าจะใช้คำว่าเมตาเวิร์สนี่แหละ
เมตาเวิร์สค่ะ
อันนี้ผมว่านะเป็นภาษาบ้านๆไปแล้วตอนนี้ภาษาฝรั่งนี่
ง่ายดี
เก๋ไก๋รุ่นใหม่อายเลยนะ แต่คำเก๋แต่เป็นเก๋ไก๋ที่ผมเข้าใจว่าคนคงใช้ทับศัพท์เมตาเวิร์สมากกว่าจะใช้จักรวาลนฤมิต มันตรงความหมายก็จริงจักรวาลนฤมิตเนี่ยแต่คนยุคนี้ไม่ชอบอะไรที่มันยาวๆชอบอะไรที่มันสั้นๆกดทีสองทีเป็นรู้เรื่องนะยิ่งพวกสื่อแล้วเนี่ยอันนี้ในฐานะสื่ออาวุโสเลยนะคุณเปลวสีเงินบอกว่าจักรวาลนฤมิตเนี่ยหมดสิทธิ์ใช้พาดหัวเลย ลองนึกภาพหนังสือพิมพ์พาดหัวจักรวาลนฤมิตนะ
จักรวาลมันล้นกรอบ
มันล้นกรอบคุณเปลวบอก ฉะนั้นจักรวาลนฤมิตเนี่ยอาจเห็นศัพท์เทียมในการใช้เช่นโลกทิพย์จักรวาลทิพย์ตาทิพย์อะไรอย่างนี้อันนี้มันเป็นวิวัฒนาการของภาษานะทีนี้ประเด็นหลักที่คุณเปลวพูดชวนคุยวันนี้ก็คือ เรื่องของการรับมือกับโควิด นายกบอกว่าสิ้นปี คือก่อนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยคนไทยจะฉีดวัคซีนได้ครบร้อยล้านโดสนะ
ค่ะ
วันวันนี้ก็ถึงวันที่สามธันวาคือเมื่อวาน เหลืออีกประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วัน นะเพราะ ต้องฉีดอีกหกกว่าล้านโดส จึงจะถือได้ว่าฉีดทั่วหน้าร้อยล้านโดส เหลืออีกหกล้านโดสนะฮะ หกล้านโดสในเวลายี่สิบแปดวันโอ้นี่ก็ต้องเร่งมือกันเหมือนกันนะนะประมาทไม่ได้ตอนนี้วัคซีนมีแล้วนะ แต่ทีนี้การเร่งเข้าไปฉีดเอาคนเข้ามาฉีดนะฮะ ถ้าเกิดได้จริงร้อยล้านโดสนะก็ถือได้ว่าเราเดินได้ทะลุเป้าเลยแหละนะคุณเปลวบอกว่าเนี่ย รัฐมนตรีอนุทินไปประชุมนะแล้วก็ สมัชชาอนามัยโลกสมัยพิเศษที่เจนีวา นะ แล้วผอ.อนามัยโลก คุณอนุทินนี่บอกว่าผอ.อนามัยโลกเนี่ย ตั้งแต่ปีหกห้าไป นะคุณอนุทินบอกผอ.อนามัยโลกตั้งแต่ปีหกห้าไปไทยมีวัคซีนพร้อมเอื้อเฟื้อประเทศอื่นด้วย
ค่ะ
นะจริงของท่าน เราราวกลางปีหกห้าวัคซีนที่เราวิจัยและพัฒนา เรานี่คือไทยวิจัยพัฒนาทำไมใช้ว่าเราอันนี้ผมเติมให้นะ ก็เพราะว่าเงิน ของพวกเราประชาชนทุกคนเนี่ยได้ไปร่วมสนับสนุนแล้ว ที่รัฐบาลอนุมัติไปเขาก่อนไงที่จุฬา เดิมเนี่ยเป็นการวิจัยโดยสถาบันแล้วก็เอกชนนะ ใบยา แต่ทีนี้เมื่อได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐ ซึ่งเป็นเงินของประชาชนทุกคน ก็ถือได้ว่าทุกคนได้ร่วมเป็น คนสนับสนุนในการวิจัยพัฒนา วัคซีนโควิดขึ้นมาใช้ร่วมกันนะคุณเปลวสีเงินบอกว่า ไทยเราวิจัยและพัฒนาสำเร็จออกมาทั้งจุฬาคฟทั้งใบยาไม่น่าน้อยกว่า สามถึงสี่ ตัวรวมทั้งของมหิดลด้วย
ค่ะ
มีแล้วให้มีแล้วเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่คือไทย ไม่มีประเทศไหนที่ยากจนในทัศนคติผู้ให้อย่างไทย มีแต่เพื่อนร่วมโลกด้วยกันที่ต้องช่วยเหลือแบ่งปันกัน คุณอนุทินพูดอย่างนี้ได้รับคำชมและยอมรับในความเป็นไทยจากผอ.อนามัยโลกและหลากมิตรประเทศนะทีนี้คุณเปลวเนี่ยพูดถึง ร้านผับบาร์คาราโอเกะนะขายสุราพวกนี้นะคุณเปลวสีเงินบอกว่าตอนนี้มันมีโอมิครอนนะแต่นายกยืนยันว่า มั่นใจ มีมาตรการคุมเรียบร้อย ไม่มีการปิดประเทศ
ค่ะ
ไม่มีการปิดเมืองนะเพราะว่ากาดแน่นแล้วประสบการณ์แน่นด้วย นะคุณเปลวสีเงินก็เลยบอกว่าเนี่ยขอออกความเห็น ตอนนี้การทำมาหากินหลายๆอย่างรัฐบาลโดยสบคก็ขยับขยายอย่างมีวินัยให้เปิดได้ และตั้งแต่หนึ่งธันวามา ร้านอาหารก็ขายสุรายาเมาได้ถึงห้าทุ่ม ร้านอาหารที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทำตามมาตรฐานสาธารณสุขขายสุราได้แล้วจนถึงห้าทุ่มนะแต่ยังขึงตึง ผับบาร์ ยืนยันต้องสิบหกมกราคมหกห้า แล้วถึงจะอนุญาตนะคุณเปรมบอกว่าเข้าใจเพราะคลัสเตอร์สงกรานต์เนี่ยยังหลอนแต่ขออนุญาตไม่เห็นด้วย ในเมื่อเราเป็นประเทศร้อยล้านโดสฉีดวัคซีนกันไปแล้วเยอะแยะ ทั้งเป็นต้นแบบเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว ทั้งผ่านด่านทดสอบลอยกระทงมาแล้วด้วย นะ ทั้งเปิดรมณียสถานให้คนสังสรรค์ดื่มกินกันได้ถึงห้าทุ่ม ทั้งเลิกเคอร์ฟิวหมดแล้ว ปรากฏว่าทุกอย่างโอเค ทุกอย่างยังโอเค ที่ป่วยและตายดิยังต่ำอยู่ นะแล้วก็ต่ำลงไปเรื่อยๆนะ เป็นไปตามกลไกโรคประจำถิ่นไม่มีการเพิ่มขึ้นเป็นนัยยะสำคัญ แสดงว่ามาตรฐาน เอส เอช เอ ชาพลัสเนี่ย รับประกันเชื่อถือได้ เมื่อเป็นอย่างนี้สามร้อยหกสิบห้าวันมีวันให้ฉลองปีใหม่วันเดียว แล้วทำไมจะไปปิดตายกับคนอาชีพผับบาร์เขาล่ะ วงจรธุรกิจนี้กว่า สองแสน คนเชียว ที่ฝากชีวิตไว้ถึงแม้รัฐบาลกำลังหาทางเยียวยาก็เถอะ แต่เงินนั้นไม่สำคัญเท่าความรู้สึกของนักร้องนักดนตรีและคนทำงาน ที่เหมือนถูกกันเป็นส่วนเกินที่น่ารังเกียจ วันปีใหม่ให้เขาเปิดเถอะ เปิดชนิดมีเงื่อนไขจำกัดยังดีกว่าปิดตาย ปิดตาย จนตายแล้วค่อยไปเปิดเอาสิบหกมกรา นี่ในมุมของคุณเปลวสีเงินนะครับถ้าบอกว่าการดิ้นดริง การดิ้น การเต้นการดริงก็คือการดื่ม เป็นการมั่วสุมเสี่ยงโควิดผมก็จะบอกว่าตอนนี้ดื่มกินมั่วสุมได้ถึงห้าทุ่มอยู่แล้ว ถ้าจะติดมันติดไปนานแล้วไม่ต้องรอติดหลังห้าทุ่มตอนคืนฉลองปีใหม่หรอก เจาะรูให้นักดนตรีนักร้องคนอาชีพกลางคืนได้หายใจหน่อยเถอะครับ มาตรการที่จะใช้เป็นเกณฑ์ให้ผับบาร์เปิดหลังสิบหกมกรานั่นน่ะเอามาใช้ตอนนี้เลย เอออันนี้น่าคิดนะเพราะจะมีมาตรการอยู่แล้วนี่เอามาใช้ตอนนี้เลย
ค่ะ
เชิญแต่ละผับบาร์นักร้องนักดนตรีมาถามว่ามาตรการเหล่านี้รับปฏิบัติได้ไหมถ้าได้ให้เปิด แต่ต้องรับมาตรการที่ภาครัฐออกมานะที่ผ่านการสาธารณสุขนะ ข้อสำคัญของมาตรการคือผับบาร์เปิดได้แต่พบกันครึ่งครึ่ง คือต้องเปิดแบบกลางแจ้ง ที่เรียกว่า Open Air เปิดโล่งจำกัดคนห้ามเต้นห้ามดื่มแก้วเดียวกัน ห้ามเต้นห้ามดื่มแก้วเดียวกันเนี่ยรับได้ รับได้ไหมถ้ารับได้ก็เปิดฉลองปีใหม่ได้ กินดื่มร้องรำกันในที่แจ้ง อากาศถ่ายเท ทั้งคนเข้ามาผ่านการตรวจเข้มแล้ววางใจได้ในเรื่องการระบาดนะ ถ้าแบบนี้ยังระบาด ปล่อยให้ท่านพี่สามนิ้วชุมนุมกันจนเบื่อหน้าโควิดลากลงรูไปหมดแล้วแหละ ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งขณะนี้วันนี้ยังห้ามมั่วสุมกินดื่มเกินห้าทุ่มแต่ทุกคนรู้หน้าร้านไม่มีหลังร้านหลังบ้านหลังตึกล่อกันยันสว่างทั้งวงเหล้าวงพนันและวงยา ถ้ามันจะเกิดคลัสเตอร์นะหนึ่งพฤศจิกายนไม่ได้เปิดเมืองหรอกคลัสเตอร์มันเกิดฟ้องก่อนแล้ว อยากให้สบคทบทวนหน่อยครับ ในหลักการให้เขาเปิดแต่ต้องเปิดภายใต้มาตรการรับผิดชอบสังคมเข้ม และตำรวจท้องที่ต้องละสวยนะ เปิดแบบนี้ ผับบาร์ชาพลัสไปได้สวยแน่ เปลวสีเงินคนปลายซอย ผับบาร์ใช่ว่าแหล่งชั่วนะฮะ ก็เป็นความเห็นของคุณเปลวสีเงินที่ อยากจะให้มีการเปิดให้กิจการเหล่านี้ ได้มีรูหายใจ มีเงินเข้ามาหมุนเวียนบ้างเทศกาลปีใหม่มันเป็นช่วงที่คนออกไปกินออกไปดื่มนะ
เศรษฐกิจก็จะดีขึ้น
แต่ว่าเงื่อนไขที่คุณเปลวบอกก็คือทางผู้ประกอบการเองต้องช่วยกันนะต้องทำให้ได้ตามนั้นด้วยนะเปิดก็กลางแจ้ง นะนั่งโต๊ะ มีเสิร์ฟเครื่องดื่มสุราได้เบียร์ได้
อ่า ต้องมีมาตรการ
นะ แต่ ไม่ให้มีฟอร์เต้นเพราะว่าถ้ามีฟอร์เต้นเมื่อไหร่มันเป็นนัวภาษาวัยรุ่นเป็นนัวเออชนแก้วก็
มันสนุกไงมันมัน
แบบนี้เนี่ยลำบากคุมลำบากอันนี้ผมเห็นด้วยนะ
ค่ะ
คือสิ่งที่มันต่างระหว่างร้านอาหารกับผับบาร์ก็คืออันนี้แหละ ไอ้ที่แบบว่าลุกขึ้นเต้น แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเปิดกลางแจ้ง แล้วเพลงมันมันอ่ะมันจะข้ามคนได้ยังไงทีนี้ฮะ บัวลอยเจ้าเพื่อนยากอย่างเงี้ยนะ
อยากจะโยก ก็อยู่ที่โต๊ะ
เพลงเจ้าตากขึ้นมานี่
เดี๋ยวอึดอัดกันอีก
จะเอายังไงต้องคุมกันดีๆทางผู้ประกอบการเองก็ผมว่าอย่างแรกนะ มันทำได้อะแต่ผู้ประกอบการเองต้องเข้าใจหลักไงเข้าใจหลักว่าทำไมเขาจึง
ค่ะ
ไม่ให้เปิดก่อนหน้านี้เพราะอะไรเพราะเขากลัวไม่ได้กลัวเพราะว่าเป็นแหล่งชั่วแหล่งอโคจรไม่ใช่หรอก แต่กลัวเพราะว่าพฤติกรรมของการเข้าไปในสถานที่นี้เนี่ยมันคือต้องยกแก้วนะ
ถอดหน้ากาก
ถอดหน้ากาก แล้วก็ดื่มแล้วก็คุย
ดื่มนะดื่มตลอดเวลา
คือคนไปกินเหล้ากินเบียร์เนี่ยมันต้องคุยกัน มันไม่มีใครไปนั่งแก้วใครก็มาแล้วปิดแล้วก็นั่ง
ใส่หน้ากากถอดแมสแล้วก็ค่อยๆกิน
อ่าหมดแล้วค่อยกิน
อ๋อไม่หรอก
ไม่มีไม่มีเชื่อผมผมไปบ่อยนะคือพฤติกรรมคือมันต้องไปนั่งคุยแล้วมันต้องพูดโอ้ก็นึกออกไหม แล้วถ้าเพลงมันมันทีนี้
ก็ต้องลุกกันหน่อยแหละ
เพลงมันมันนี่มันมันยังไงมันติดอยู่กับโต๊ะ
มันก็ได้
ไม่มีหรอกครับ
มันก็ไม่ได้หรอก
ทีนี้นี่จะทำยังไงถ้าผู้ประกอบการโอเคมีวิธีการคุยบริหารจัดการได้อะ มันอยู่ที่ว่าผู้ประกอบการเนี่ยตระหนักถึงเรื่องนี้ไหมถ้าตระหนักก็คือมันบิ้วมันให้ให้ตีมได้นักดนตรีเล่นใช่ไหม ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ให้พนักงานให้ตระหนักร่วมกันเนี่ย ถ้าผมว่าอย่างนี้โอเคนะแต่มันต้องเกิดความตระหนักร่วมกัน ว่าเจตนาเราคืออะไร
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจถึงความสำคัญ ก็จะมีคนพยายามที่จะ กลายเป็น แหล่งบาร์คาราโอเกะเหมือนเดิมคือเต้นกันเป็นกระจายกันอย่างเงี้ยนะต้องหามาตรการที่ลงตัวกันนะแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ รัฐมนตรีแรงงานสุชาติชมกลิ่นเนี่ยเมื่อวานนี้เปิดเผยว่า วันนี้เนี่ยจะมีการพิจารณา สบคเนี่ยจะมีการพิจารณานะว่าตกลงเนี่ยจะเปิดถ้าเกิดช้าไปกว่า สิบหก มกรานี่ก็ เป็นการเยียวยา
ค่ะ
แล้วถ้า มีการเปิดก่อนก่อนสิบหกมกราเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะแต่มันขึ้นอยู่กับที่ศบคแต่ไม่ว่าจะเปิดก่อนหรือไม่เปิดก่อนมีเยียวยาแน่นอน
ใช่
คุณสุชาติชมกลิ่นเมื่อวานนี้บอกแล้วว่าบรรทัดฐานในการเยียวยา ก็จะได้ทั้งสามกลุ่มสำหรับร้านผับบาร์คาราโอเกะนี่นะก็คือเจ้าของ
พนักงาน
พนักงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมพนักงานที่อยู่นอกประกันสังคมสามส่วนได้หมดสำหรับร้านผับบาร์คาราโอเกะสถานบริการเหล่านี้ที่ยังไม่ได้เปิดนะเพราะฉะนั้นวันนี้เขาจะมีการเคาะกันเดี๋ยวรอตามรายละเอียดเรื่องนี้นะครับในขณะเดียวกันวันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้จะเป็นพิธีประธานพิธีส่งมอบสิทธิ์โครงการบ้านเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย
ค่ะ
คุณธนกรวังบุญคงชนะเมื่อวานนี้เป็นคนเปิดเผยนะฮะ ก็คือสองโครงการนะฮะ โครงการบ้านเคหะสุขประชาร่มเกล้าและโครงการบ้านเคหะสุขประชาฉลองกรุงนะฮะ วันนี้ก็จะมีการมอบสิทธิ์สองโครงการนี้หน้าตาเป็นยังไงนะฮะ เคหะสุขประชาเนี่ย สำหรับกลุ่มเปราะบางนะฮะ ใน TikTok ของลุง สองพันยี่สิบ นี่เขาเคยทำสกู๊ปเอาไว้นะ น่าสนใจมากอันนี้คือตอนที่มีการไป เปิดโครงการใหม่ๆนะมีการลงรายละเอียดกันว่าโครงการนี้หลักการมันเป็นยังไง
สำหรับโครงการบ้านเคหะสุขประชานั้นเป็นโครงการของรัฐบาลในการให้ความช่วยเหลือ
นะ ก่อนที่จะมาเป็นรูปเป็นร่าง นี่คือที่มาที่ไปของโครงการเหล่านี้นะฮะ
พี่น้องชน รากหญ้านะครับ ของผมนะครับที่ผมในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีได้กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์เรื่องนี้ออกมาชัดเจน ว่าประชาชนคนไทยทุกคนต้องมีบ้านที่มีคุณภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความมั่นคงปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินเป็นบ้านแห่งความรักความอบอุ่นเป็นบ้านแห่งความสุขนะครับ
มันต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันเศรษฐกิจชุมชนคู่ขนานไปกับมีบ้านมีอาชีพมีรายได้มีสุข
ค่ะ
คือนอกจากเป็นชุมชน มีสิ่งแวดล้อมแล้ว อาชีพมันต้องอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยมันต้องมีชุมชนมีตลาดมีอะไรด้วย อันนี้เรียกว่าครบวงจรนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้การประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลนายกเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบูรณาการเพื่อพัฒนาความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางสังคม โฆษกรัฐบาลธนกรวังบุญคงชนะนี่สรุปเมื่อวานนี้นะฮะ ก็จะมีการขับเคลื่อนหาทางช่วยผู้มีรายได้น้อย ให้มีรายได้ต่อหัวที่เพียงพอในการดำรงชีวิตตั้งเป้าในปีหกห้าดำเนินการทันทีปีหกห้านะมีหลายส่วนนะครับมีทั้งกลุ่มนักเรียนยากจนพิเศษกลุ่มเด็กที่ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาและไม่ได้ทำงานเนี่ย ก็จะมีกลไกเข้าไปความช่วยเหลือเป็นรายบุคคลเลย แล้วก็เศรษฐกิจฐานรากประชากร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีรายได้ต่ำสุดก็คือกลุ่ม บอททอม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่ง เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักนอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้ประกอบการท้องถิ่นวิสาหกิจชุมชนที่จะขับเคลื่อนหามาตรการเพิ่มการเข้าถึงดิจิทัล คนเหล่านี้ต้องเข้าถึงดิจิทัลปีหน้าในปีหกห้า แล้วก็หลักประกันความคุ้มครองทางสังคม
ค่ะ
คนจนตกหล่น เนี่ยต้องไม่มีใครตกรถตกหล่นนะนะที่นายกเคยบอกว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะแล้วก็ในเมืองเมืองใหญ่ๆเมืองศูนย์กลางภาคภูมิภาคนะโครงสร้างพื้นฐาน นะ บรรดาระบบโครงสร้างพื้นฐานรถเมล์รถรางอย่างเงี้ยต้องเข้าไปนะ สงขลาภูเก็ตเชียงใหม่ขอนแก่นอย่างเงี้ยเป็นต้นเพื่อกระจายออกไปนะอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ประชุมในเมื่อวานแต่ทีนี้ถ้าเอาจริงเนี่ยนะผมฝากท่านนายกรัฐบาลเนี่ย ฟังเสียงเสียงนี้ คือก่อนหน้านี้มีมติที่จะมีการขึ้นค่าไฟฟ้านะ เมื่อวันที่หนึ่งธันวาที่ผ่านมาสสพลังประชารัฐสสพรรครัฐบาลเนี่ยนะสสกรณิตงามสุคนรัตนาสสกทมครับได้หารือในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร หาแนวทางลดภาระค่าใช้จ่ายจากค่าไฟฟ้า ที่จะปรับตัวสูงขึ้นในช่วงต้นปีหกห้าฮะ ไปฟังเหตุและผลที่สสกรณิตเนี่ยนำเสนอต่อที่ประชุมสภาฮะ
ท่านประธานคะในสถานการณ์ปัจจุบันที่ประชาชนได้รับผลกระทบในเรื่องของโควิด สิบเก้า มีทั้งตกงานนะคะมีรายได้ลดลงนะคะแล้วก็รวมไปถึงค่าใช้จ่ายต่างๆที่ยังคงที่นะคะถึงแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยนะคะก็ได้มีออกมาตรการต่างๆที่ช่วยเหลือประชาชนอยู่หลายโครงการด้วยกันแต่ว่าก็ยังไม่ครอบคลุมในส่วนของค่าใช้จ่ายค่ะจากการที่คณะกรรมการนะคะกำกับกิจการพลังงานหรือกทพเนี่ยมีมติให้ปรับค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า เอฟ ที นะคะสำหรับการเรียกเก็บค่าไฟฟ้าในรอบเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า โดยให้เรียกเก็บนะคะที่ หนึ่งบาทสามสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย ส่งผลให้อัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อหน่วย หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดหกสาม จากงวดปัจจุบัน ในขณะที่ประชาชนโดนพิษโควิดมา สอง ปีนะคะ แต่การไฟฟ้ากลับขึ้นค่าไฟครั้งแรกในรอบ สอง ปีค่ะท่านประธานคะ การขึ้นค่าไฟในช่วงยากลำบากแบบนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งการไฟฟ้าเนี่ยเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่มีกำไรมากมายในแต่ละปีงบประมาณ ดิฉันเข้าใจนะคะว่าการขึ้นค่าไฟเนี่ยมีเหตุผลจากต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น อาทิเช่น อัตราแลกเปลี่ยนที่อ่อนค่าลงการนำเข้าพลังงานนะคะไฟฟ้าจากต่างประเทศ ในส่วนของพลังงานน้ำพลังงานน้ำลดลงนะคะตามฤดูกาลและก็การผลิตไฟฟ้าจากถ่านลิกไนท์ลดลงตามแผนการปลดโรงไฟฟ้าแม่เมาะส่งผลให้สามารถเดินเครื่องโรงไฟฟ้าที่มีต้นทุนราคาถูกเนี่ยลดลง หรือราคาก๊าซธรรมชาติที่เป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นตามภาวะราคาน้ำมันขาขึ้นในตลาดโลก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกำไรที่มหาศาลแต่แต่ละปีก็อาจจะลดลงเล็กน้อย ก็อยากให้การไฟฟ้าเนี่ยนะคะได้พิจารณาในการปรับค่าไฟแก่ประชาชนอีกรอบหนึ่งค่ะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะคะท่านประธาน เ, เวลาคงหมดแล้วดิฉันอาจจะขอหารือเป็นข่าวต่อไปขอขอบคุณ
นี่เป็นการหารือในที่ประชุมสสกรณิตนะฮะพลังประชารัฐกทมเรื่องค่าไฟ อันนี้คือพื้นฐานเลยนะคือแม้ว่าจะบอกว่าคนรายได้น้อยเนี่ยก็มีส่วนที่ให้ใช้ฟรีอยู่แล้วนะ แต่นี่คือปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์ในยุคนี้ไง แล้วในภาวะโควิดที่มันยังไม่ฟื้นดีเนี่ยจะมาขึ้นค่าไฟเนี่ยเพราะว่าเหตุผลที่สสกรณิตพูดในสภาเนี่ยมีเหตุมีผล
ใช่
ถ้ารัฐบาลจะทำจริงๆทำได้ไม่ขาดทุนหรอกนะฮะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรชาวนานะไทม์ไลน์ออกมาแล้วนะเรื่องเงิน
เรื่องการเตรียมตัวเลยค่ะรับเงินประกันรายได้ข้าวนะคะปี หกสี่ทับหกห้า นะคะอย่างวันนี้เองถ้าไปดูไทม์ไลน์เขาก็จะมีการประชุมนะคะเป็นคณะอนุกรรมการกลั่นกรองธกสพิจารณาและก็คณะกรรมการธกสพิจารณาเจ็ดธันวาจะไปตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์นะคะแปดธันวาเตรียมการโอนเงินค่ะและรอรับเงินเลยค่ะเก้าถึงสิบสี่ธันวาคมนะคะเงินจะโอนเข้าบัญชีเกษตรกรนะคะข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยระบุราคาเกณฑ์อ้างอิงและก็การชดเชยส่วนต่างราคาเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี หกสี่ทับหกห้า นะคะก็บอกเอาไว้ว่าต้องมีวันที่เพาะปลูกตั้งแต่หนึ่งมิถุนาหกสี่แล้วก็ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ยี่สิบด้วยนะคะ
ครับ อ่า คืออันนี้เอามาให้ดูเพื่อที่จะบอกว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ค่ะ
ไม่มีการชดเชยนะเพราะว่าราคา ในตลาดเนี่ยมันสูงกว่าราคาที่ประกันไว้แต่ข้าวเมื่อสักครู่นี้
อ่า ค่ะ
อ่าอันนี้รอบที่หกกับรอบที่เจ็ดที่ประกาศออกมาแล้วนะ รอบที่หกกับรอบที่เจ็ดที่ประกาศออกมาแล้วที่จะให้ดูคืออะไรฮะอ่าดูถัดไปครับ ข้าวฮะราคาประกันราคาเกณฑ์อ้างอิงข้าวนะนี่
อ่า
รอบที่หกเนี่ยสังเกตดูนะฮะที่จะให้ดูก็คือว่า ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดที่หก ข้าวเปลือกหอมมะลิจ่าย สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทต่อตัน
ค่ะ
นะแต่ถ้าเป็นงวดที่เจ็ดถัดไป งวดที่เจ็ด สามพันเก้าร้อยสิบ บาท ต่อตันเห็นไหมฮะมันจะไม่เท่ากันในแต่ละรอบ ในแต่ละงวดนะเพราะว่า ราคาในตลาดเนี่ยมันขยับขึ้นขยับลง
เป็นราคากลาง
เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าใครลงทะเบียนไว้อ่าแล้วเก็บเกี่ยวเมื่อไรนะคาดว่าเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่เพราะฉะนั้น ท่านก็ต้องทราบว่าท่านลงทะเบียนไว้ยังไง นี่คือราคาที่จะจ่ายกี่ตันล่ะ คิดยังไงก็ปลูกกี่ไร่เขาก็มีหลักเกณฑ์ให้คำนวณกลับมาเป็นตันก็คูณเข้าไป ก็จะเป็นเงินที่ชาวนาจะได้รับเข้ากระเป๋า
ค่ะ
เงินที่ครม.อนุมัติไปแล้วที่นายกบอกว่าให้ไปจัดการมาก็ไปปลดล็อกนะพื้นที่ทางการคลังก็ได้มาแสนห้าหมื่นล้าน ก็เอามาใช้โครงการประกันรายได้ข้าวนี่ก็ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าล้าน ก็พร้อมสำหรับจ่ายให้พี่น้องประชาชนนะฮะอันนี้คือไทม์ไลน์แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทีนี้คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์แรมโบ้อีสานฮะ เดี๋ยวกลับมาเนี่ยมาดูเสกสกลเนี่ยสอกถองสมคิดเชื้อคงรวมไปถึงประเด็นเรื่องกรรมาธิการศึกษาการเปิดคาสิโนในนาม Entertainment Complex มีข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติมแล้วคุณหมอยงพูดถึงโอมิครอนการเตรียมพร้อมรับมือเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปฮะ